การย้ำจุดบัดกรีที่ดีนะจะต้องเอาตะกั่วเก่าออก ไม่ควรเอาตะกั่วเติมลงไปเพราะว่ามันด้านหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะมีข้อผิดพลาดเยอะ ลงฟักไปก่อน นี่ผมใช้ฟักขาวราคา 20 บาท แล้วก็ใช้ ลวดซับเขาออก เติมตะกั่วลงไป ให้หมดก่อน จะได้ดึงขึ้นง่ายๆ ซับเอาออก ซับตะกั่ว ดึงตะกั่วเก่าออกให้หมด บัดกรีให้หมดนะครับ ทำความสะอาด